ข่าวใหญ่ที่ทุกคนรอคอย หลังจากการเฝ้ารอมานานแสนนานวันนี้เส้นทางชีวิตของนุ่นรมิดาและหลุยส์สก็อตก็เปลี่ยนไปตลอดกาล เมื่อทั้งคู่ได้เผยข่าวดีที่ทำให้หัวใจใครหลายคนพองโตว่าทั้งสองกำลังจะกลายเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ ใช่แล้วค่ะช่วงเวลาที่ใครๆเอาใจช่วยมาหลายปี ในที่สุดก็กลายเป็นจริงหลุยส์กับนุ่นได้โพสต์คลิปสุดอบอุ่นประกาศว่าตอนนี้สมาชิกใหม่กำลังจะมาเยือนครอบครัวของพวกเขาพร้อมแนบภาพอัลตราซาวด์ที่แสนจะน่ารักใต้โพสต์สะท้อนโมเมนต์แห่งความดีใจ ซึ่งเก็บไว้ไม่ได้ถึงขั้นเปิดแชมเปญฉลองกันเลยทีเดียว โพสต์ดังกล่าวระบุวันที่สำคัญ นุ่น หลุยส์ New Chapter สิบสองจุดศูนย์เก้า สองพันยี่สิบห้า หลุยส์ สก็อต New Chapter หนึ่งสองเก้า สองศูนย์สองห้า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นบทใหม่ ในชีวิตที่ทั้งสองคนตั้งตารอมาเนิ่นนาน สิ่งที่น่าประทับใจคือแฟนคลับและเพื่อนในวงการบันเทิงแห่กันเข้ามาร่วมแสดงความยินดีอย่างอบอุ่นใต้คอมเมนต์โพสต์มีทั้งคำอวยพรและข้อความน่ารักมากมายเช่น ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะคะ สุดยอดเลยค่ะดีใจด้วยจริงๆ มาแล้วแล้วยินดีด้วยนะ so คยียินดีด้วยค่ะ so happy for you both เจ เอ เจอกันเร็วๆนี้นะอีก หรือ น่ารักมากกกยินดีด้วยนะคะ แต่ประเด็นนี้อาจกลายเป็นประเด็นชวนถกกันได้ว่าการถูกจับตาของคนดังเรื่องชีวิตส่วนตัวมากขนาดนี้เหมาะสมไหม หรือจริงๆแล้วมันคือวิถีของคนในวงการที่ต้องยอมรับแล้วยังมีหลายคู่ที่ต้องเผชิญกับแรงกดดันเรื่องมีบุตร หากคุณอยู่ในจุดนั้น คุณคิดเห็นอย่างไร และนี่คือสิ่งที่หลายๆ คนอาจมองข้ามไป การที่คนดังออกมาเปิดเผยข่าวดีแบบนี้อาจเป็นแรงบันดาลใจให้กับคู่รักอีกหลายคู่ที่ยังรอคอยปาฏิหาริย์ของตัวเองอยู่คุณคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ คุณคิดเห็นอย่างไรกับแรงกดดันทางสังคมต่อการมีลูกในครอบครัวสาธารณะ แสดงความคิดเห็นเข้ามาได้เลย